พี่น้องครับ โอ้ ไซส์บิ๊ก กินมาก่อนเลยครับ ต้อง ห่อผักเขาเลยพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องนาวินทุกคนทุกคนเด้อครับผมพี่น้องมื้อนี้กลับมาพบกับน้องนาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมมื้อนี้ น้องนาวินเสนอเมนูลวกหอยแครงสะดุ้งน้ำร้อนพี่น้องครับผมแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเฟือดเดือนเลยพี่น้องครับพี่ มาเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนไอเอื้อยอ้ายลุงป้าน้าอาสุขุสุคนแต่งกับข้าวกับน้ำเตรียมจ้ำเตรียมแจ่วมากินน้ำบักหลาเด้อกับ พี่ครับหอยแครงสดๆเลยพี่น้องครับเนี่ย บรรยากาศใกล้สิค่ำแล้วละแต่ว่าพระอาทิตย์บ่ตกดินแก้มผักสลัดกรอบกับผักซี่หัวละผ้าพี่น้อง มา มาเด้อบาทนี่พี่น้อง เฮาตักใส่หลายๆใส่หลายๆโตเฮาจังสดคำหนึ่ง บ่มีข้าวปุ้นครับพี่น้องมื้อนี้ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลย มาเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน อึบนี่ อื้อหือ กินมาก่อนเลยครับ ต้อง ห่อผักเขาเลยพี่น้อง อื้อหือ แซ่บครับผม หอยแครงลวกความพอดีอ๋อเนี่ยเหรอ มาเด้อพี่น้องครับผม แกะหน่วยบ่ใหญ่พี่น้องครับมันเป็นหอยแครงตลาด ได้มาสองโล แบ่งไว้เรือนแหน่เอามากับส่วนหนึ่งพี่น้อง ย้านกินบ่เบิดกินผู้เดียว ส่วนหลานหลานก็ว่า กินเลยว่าซั่น <laughs> เพิ่นอันนี้มันอยากออกอันนี้กินจักหน่อยนะพี่น้อง อย่าวนเด้ออย่าวนเด้อบาดนี้ หายก่อนพี่น้อง โอ้ มันเลื่อนเลยครับ มันก็ยังสดอยู่เลยครับ นาวินไปซื้อเนี่ย ปากมันยังอ้างึบงับงึบงับอยู่ เอามือใส่มันยัง งมปากเขาอยู่พี่น้อง บูสดๆเลย เสียดายแต่มันบ่พอดีคำมันหน่อยๆมาสักครู่ทุกคนอึ๊บ อื้อหือ โซะน้ำเลย กรุบเข้าท่าอีหลีพี่น้อง แซ่บครับ ฮึบ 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 ปุ่มน้ำจิ้มซีฟู้ด อื้อหือ พระอาทิตย์ส่องตาแล้วครับบาดนี้ เหลื่อมตามองมอง ขออนุญาตเปลือกเพิ่นลงเด้อครับ โอ้แซ่บคักหลาย มาเด้อมากินกับนาวินเด้อครับพี่น้องลุงป้าน้าอาสุขุสุคน เอฟ ซี สุหม่องสุบอน เอ้าแดดแง่ตาระบาดนี่เอาแบบแดดแง่ตาเลยพี่น้อง <laughs> เอาแบบนี้ละครับ โอ้ย พี่น้องเบิ่งครับ มามักลากินน้ำลายไหลน้ำเด้อครับผม ส่วนจิ้มซีฟู้ด อืม บู๊ตัวนี้ตัวใหญ่ใหญ่ สามตัว คำหนึ่งเลยเต็มบ่วงเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งรถครับผม ผักก็หอมหอมโหระพา กรอบผักกรอบ อื้อหือรสชาติมันสิกรอบ กรอบจักหน่อย ครับผม อืมเอาเผ็ดคักบาดนี้ ยังอยู่กับมีได้ครับพี่น้องเอาขึ้นบ่เบิด หันมันเต็ม ต้นคลิปพี่น้องอาจจะเห็น บักลาอาบน้ำให้ควายบักป่องนะครับผมลูกไส้หลาพ่อจ๋าได้นะครับ อาบน้ำแล้วครับไปตึกปลาให้พี่น้องเบิ่งปลาตะเพียนที่บักลาเลี้ยงปลาตะเพียนลงปลาตะเพียนที่ร้อยโตปลานิ่นร้อยโต บ่มีทุนหลายพี่น้องเลี้ยงไว้พอได้กินยามเกี่ยวข้าวพอได้ก้อยกินยามเทศกาลพี่น้องครับ พอได้บ่ได้ไปซื้อเพิ่นครับผม อืมอืม อยากกินหน่วยใหญ่ๆ หรือเขาจะขายนำเพจแฟนเพจนะ แต่ว่าอยากแพงแหน่จักหน่อย อืม โอ้ยเห่าหยังน้อ หมาก็ได้ พี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งเลยครับ สวยๆเลย อืม ก็แบบนี้ง่ายดีครับพี่น้อง อืม เอาเอาแบบแดดแง่ตานี่เด้อครับพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับ เอา เหลื่อมภาพภาพเลยบาด ตัดผักกรอบใส่ครับ รสชาติเข้าท่าพี่น้องแซ่บอีหลีครับ ดอกงามงาม น่าผ้าครับ อื้อหือ อืม สองตัว ครับผมสำหรับคลิปนี้ น้องนาวินสิขอลาพี่น้อง เอฟ ซี น้องนาวินไปเพียงเท่านี้ขอให้ลุงป้าน้าอาพี่พี่ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายสุ สู่หมองสู่บอน สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมาเดินทางไปไสมาไสปลอดภัยสุดท้ายนี้บักหลากะกราบด้วยคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์บักหลาเด็กน้อยผู้ดีนำเด้อขอบคุณครับผม